พี่โดบ้าทำอาหารไม่มีประกาศกระป๋องนี่ทำนิยมทนิยมแน่อะไรอ่ะใบชาให้โซไม่พี่โดอิชาละสิ

จานน่อเดี๋ยวไปเดินักเดี๋ยวจะดีืดก่อนเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วใส่กองให้น้องก็ใหญ่ใส่น้ำน้ำบันอยู่น้ำชา